อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ทุกคนต้อนรับสู่ WanWander นะคะสำหรับ vlog นี้ เราจะมี challenge ให้ตัวเองค่ะ ในการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยงบ ห้าร้อย บาท ใช่แล้ว แล้วตอนเนี้ยเราก็กำลังจะไปที่สถานีรถไฟหลักสี่ค่ะ เราจะไปนครสวรรค์กัน ซึ่งจะไปทางรถไฟก่อนไหม ถ้าคือตกรถไฟรอบเนี้ย ก็คือ อี ห้าร้อยเนี่ยไม่ได้ไปแล้วนะ เพราะว่ารถไฟรอบต่อไปอ่ะ ราคาก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือหมดงบพอดีไปไม่ได้ ต้องไปให้ทันรอบนี้ เดี๋ยวไปสถานีรถไฟกันก่อน ถึงแล้วสถานีรถไฟ เกือบข้ามถนนมาไม่ได้เนี่ย ไม่เคยมาสถานีนี้ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับก็ได้ อ้าว แล้วอันไหนคือคันที่ห้า อุ้ยงงมากเลยอ่ะ สี่กับห้า โอ้ย มันต้องไปขึ้นตามคันเนี้ย เราขึ้นคันที่ห้า ก็คือเดินไกลมากทุกคนเราขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะครับ เราเดินมาไกลมาก เพราะตอนแรกเราอยู่ที่คันที่ รถไฟสวนเสียงดังมาก เราอยู่ที่คันที่หนึ่งเราก็ต้องวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมา มาขึ้นคันที่ห้า เออ แล้วรถไฟนางจอดประมาณแบบนาทีหรือสองนาทีอ่ะ คือแบบออกไวมาก แต่เราก็ขึ้นมาที่คันที่ห้าแล้ว เราก็มาเดินตามหาที่นั่ง เราได้นั่งริมหน้าต่างตรงนี้ แล้วเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะคะ ใน step แรกก็คือ เดินทางในราคาถูกด้วยรถไฟไทยราคา เก้าสิบสี่ บาท แล้วจุดหมายปลายทางของเราคือนครสวรรค์ แต่เราไม่ได้จะไปเที่ยวนครสวรรค์ครับ เพราะว่าผมจะไปหาเพื่อนที่จังหวัดอุทัย ซึ่งเดี๋ยวนางจะมารับที่สถานีนครสวรรค์ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวอุทัยกันนะคะ ไปเตรียมพร้อมพักผ่อนก่อน ค่อยวาร์ปไปเที่ยวกัน อันนี้คือบรรยากาศที่นั่งรถไฟชั้นสาม ก็คือจะเป็นเบาะแบบนี้ อันนี้ดีนะที่ได้นั่งเบาะเบาะนิ่มอ่ะ แต่เราอยู่ใกล้อ่างล้างหน้าด้วย แล้วก็อยู่ใกล้รอยต่อขบวน แต่ก็โอเค ได้อยู่ ในนั่งริมหน้าต่าง ชมวิว แล้วก็ไม่ร้อนมาก จริงๆเราเคยนั่งรถไฟไปเส้นนี้แล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นเรานั่งรถไฟนอนขบวนใหม่อ่ะ ไปเที่ยวเชียงใหม่ ซึ่งก็เป็นตอนกลางคืนก็จะไม่ค่อยเห็นวิว เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งชมวิวกัน เฮ้ย อย่างเจ๋งอ่ะ สถานีรังสิตนางทำแบบว่าเหมือนเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าเหรอ แล้วมีบอกว่าแบบคันที่เท่าไหร่อยู่ตรงไหน ไม่เหมือนเราเมื่อกี้ ที่ต้องวิ่งมาหา คันที่จะขึ้น ทุกคนล่าสุดคือถูกไล่ลงจากรถไฟเว้ย แม่ง เศร้าอ่ะ คือตั๋วตึง ตั๋วไปรถไฟขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรสักอย่างอ่ะแต่รถไฟคันเนี้ยมันไม่ใช่ขบวนนี้ แล้วนายตรวจก็บอกว่าจะไปเที่ยวอุบลไหมล่ะครับ อย่างงี้ว่ะ ทำไมอ่ะ ก็น้องแค่ไม่รู้อ่ะ แล้วตอนแรกอ่ะก็ให้นายตรวจคนแรกอ่ะเขาดูแล้วใช่ป่ะ แล้วเขาก็ไม่บอกอะไรเว้ย แล้วคนเนี้ยเขาก็บอกว่า เดี๋ยวลงสถานีเชียงราก สถานีถัดไปนะครับ ไปเปลี่ยนรถ เดี๋ยวรถขบวนที่จะไปนครสวรรค์จะตามมาว่างี้ว่ะ แล้วก็คือเมื่อกี้ก็คือไม่มีใครลงตรงนี้เลยเว้ย แล้วก็เปิดประตูลงมาอย่างงงๆแล้ว ฉันก็ลงผิดฝั่ง ฉันไม่ลงฝั่งนู้น เสร็จแล้ว ฉันก็ข้ามฝั่งมาแล้ว นั่งรอขบวนถัดไป ไม่น่าล่ะ ว่าทำไมแบบรถมันมาเร็วจังวะรถไฟวันเนี้ย อ๋อ ขึ้นผิด เปลวทุกคนรถมาแล้ว ฉันจะไม่ขึ้นผิดแล้ว
โปรดทราบโปรดทราบที่นี่สถานีเชียงรากที่นี่สถานีเชียงรากรถประเภทชานชาลาที่
สาม หก
เขตรถเร็วสายเหนือประเทศปลายทางถึงขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับออกจากเชียงรากอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีบางปะอินอยุธยาเป็นสถานีไปครับ
น่าจะอยู่ข้างหน้าป่ะคะ บ๊ายบาย รถไฟ เรามาถึงแล้วในที่สุดเราก็มาถึง คือแบบว่า <laughs> ร้อนมาก นั่งรถไฟก็กินพลังงานเหมือนกันนะเนี่ย หน้ามันมากตอนเนี้ย เดี๋ยวเราส่งรถไฟขบวนนี้ให้ไปก่อน แล้วเราก็รอเพื่อนมารับนะครับแท่งขอต้อนรับเข้าสู่ Mission ไฟว์ฮันเดรด Travel Challenge ของเรานะคะ WanWander จะนำ ห้าร้อย บาทนี้ไปเที่ยวกัน ซึ่งตอนนี้เราออกจากกรุงเทพมาถึงสถานีนครสวรรค์แล้ว และรอเพื่อนมารับไปเที่ยวที่อุทัยกันครับผม ซึ่งตอนนี้กำลังจะมีรถไฟอีกหนึ่งขบวนเข้ามา
ที่ชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
โอ้โห เสียงดังมาก คือเมื่อกี้ถ้าเราตกรถไฟอ่ะ มาไม่ทันรถไฟธรรมดาเราก็จะได้นั่งคันนี้แหละ โอ้ยแต่คันนี้ดูดีกว่าเยอะเลยอ่ะ รถแอร์ด้วย ไม่ต้องนั่งหน้ามันหน้าเมือก แต่ราคาก็ต่างกันเยอะเด้อ ตั๋วที่เราซื้อมารถธรรมดารถร้อน เก้าสิบสี่ บาท ถ้านั่งคันนี้ก็ สี่ร้อยเก้าสิบ กว่าบาท เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่นั่ง เพราะเดี๋ยวภารกิจเราไม่สำเร็จ ที่สถานีนครสวรรค์เท่อะ แบบมีรถไฟอยู่ข้างหน้าด้วย อันนี้น่าจะเป็นรถประจำทางแบบเข้าตัวเมืองมั้ง แต่ว่าเดี๋ยวเรารอเพื่อน แต่ตอนนี้หิวมาก ร้อนด้วย ต้องไปหาของกินก่อน
ยังว่ะ ไม่พายุงะเลย
ไทยแดงตอนนี้เรามาอยู่บนรถเพื่อนแล้วนะครับ เรากำลังจะไปอุทัยกัน ใช่ไหมคะ คนขับ <laughs> เสียงหายเลยค่ะ เธอจะพาเราเข้าอุทัย เธอตรงไปไหมล่ะ ไปกรุงเทพ
ตรงไปกรุงเทพ
<laughs> ก็คือนั่งรถไฟมาเพื่อมาลงนครสวรรค์แล้วให้แหม่มพากลับกรุงเทพอีกรอบ
เพื่อ นี่ไงภูเขานี้
เออเขาก็เจาะเขา
เขาก็เจาะได้เนาะ คนที่คิดทางเนี่ย
แล้วทำไมเขาไม่ทำทางดีๆแบบไม่ต้องมาเจาะเขาอะ
ไม่รู้
เข้าใจว่ามันก็ทำถนนข้ามไปเลยไม่ได้หรอ
เราว่ามันมันอ้างอิงจาก
หรือไม่ได้วะ
ถนนสมัยก่อนอะหนทางสมัยก่อนอะ
เดี๋ยวดูก่อน ดูดิ เนี่ยทำไมไม่ทำถนนข้ามไปเลยอะ <laughs> งง นี่เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม เออแล้วมันจะวนเขาทำไมวะ ลำบากไปอีกนะเนี่ยเปลืองงบประมาณ
ใช่ไง เขาต้องการหินเป็นถมตรงอื่นหรือเปล่า
อ๋อเขาก็เลยไหนๆก็เจาะภูเขาเอาหินไปแล้วก็ทำสะพานตรงนี้ไปเลย
เป็นทางขึ้นไปเลย
เออ มีเหตุผลแหละ นี่เข้าอุทัยแล้ว ก็คือเกี่ยวกับราชวงศ์จักรี
อืมใช่
มีต้นกำเนิดมาจากอุทัยธานี เมืองพระชนกจักรีอ๋อ แกถ้าเป็นมีช่วงไหนที่ภูเขามันสีเขียวไหม
มีมี
หน้าฝน
ตอนหน้าฝนไง
<laughs> เออเหมือนเราไม่เคยมาที่นี่ตอนหน้าฝนเลยนะ ส่วนใหญ่เราเคยผ่านอุทัยแต่ตอนหน้าแบบหน้าหนาวหน้าร้อน
<laughs> ถ้ากลางคืนมันจะเป็นไฟแหละ
หน้าหนาว
มันจะมีขึ้นในเห็นไหมเห็นเส้นนะเขาไปวิ่งประจำเลยเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่ได้วิ่งละ
อันเนี้ย อ่า วิ่ง
เนี่ยมันจะเป็นเส้นๆเห็นไหมเส้นๆตรงนั้นอะที่เป็นชั้นๆอะคือมันเป็นถนนที่ขับขึ้นไปได้ไปอยู่บนนี้
เออ เออ เหรอ
แล้วก็แล้วก็เดินไปหน่อยหนึ่งน่าจะแถวๆตรงเนี้ยเป็นหมุดโลกของประเทศอะเป็นหมุดของทหารอะคือในโลกอะจะมีสามหรือสี่อันอะแล้วอยู่ที่เนี่ยอันหนึ่ง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เออ เหมือนแผงทางเดินวิทยุของทหารอะ
อ่าฮะ
เออ ประมาณนั้นอะ
อืมมีไกด์มาด้วย
เออเราก็รู้ไม่ไม่หมดหรอก พอรู้งูงูปลาปลา
แล้วแบบ เออ อย่างร้านเลินในอุทัยก็แนะนำได้นะแต่ถามว่าเคยไปไหมก็คือ <laughs> ก็คือไม่เคย
ก็ไม่เคย
เพราะว่าเหตุผลคือไม่อยากไปคนเดียว แม่เธอก็เพื่อนเยอะแยะไม่ชวนไป
มันไม่ใช่สายแบบ ไปคาเฟ่แล้วถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างงี้ด้วยไงเราเราไม่ใช่สาย
ก็ไปเพื่อกินไง เราจะได้แบบเออไหนไหน
เราเป็นสายแดก
<laughs> ไหนไหนเราจะแนะนำแล้ว เราก็จะได้บอกเขาได้ว่ามันอร่อยจริงๆไหมอะไรอย่างงี้ไง
เออ
คนที่อยู่หลังรถเขาทำภารกิจซื้อมันม่วงที่เขาบอกว่า อร่อยมาก เอาไปนึ่งกินอร่อยมากก็นางก็ไปซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ มันม่วงมันอร่อยมากใช่ไหม
มันสี่สิบกิโลค่ะอยู่หลังรถ
<laughs> เท่าไหร่นะ
บ้าไปแล้ว
มันเท่าไหร่นะ อันนี้ขายกิโลเท่าไหร่
กล่องละกล่องละห้าห้าโล มัน
ห้าโลร้อยยี่สิบ
ละยี่สิบ
เออ
ซื้อไปสิ
บวกกำไรเพิ่ม
มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับแม่ค้าเลย มันอร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชม
แล้วขอเบอร์เขาไว้ยัง
พอแล้ว
<laughs> อะไร
เรียบร้อยแล้วก็บอกว่าพี่
แล้วเขาจะกลับวนกลับมาขายที่อุทัยอีกอะ
ขอ เดี๋ยวเขาคงแบบวนๆเขาบอก
เป็ดอะไรอะ
โดนัลด์ดักอะ ทำไมวงเวียนนี้ต้องเป็นโดนัลด์ดัก
อ๋อ
เธอดูโน้ตดมป่ะ
ไม่ ตอนตอนแรกเราไม่ได้มองเรามองข้างทางแล้วก็เป็ดอะไรวะ อ๋อ เป็ดอยู่ตรงวงเวียนตรงนั้นนะครับ
แล้วเป็ดตอนนั้นที่ที่พี่โน้ตมาเนี่ยมันจะเป็นใส่เสื้ออะไรวะใส่แมสด้วย
อ่า
แล้วพี่โน้ตก็มากินเนี่ยไอเนี่ยขนมปังสังขยาเนี่ยเนี่ยสิริกุลน่ะ
เออ
อุ้ยแก
แล้ว ฮะ
คนต้องไปร้านเยอะแน่เลยอ่ะเธอดูดิมีแต่ที่ไม่มีที่
อะไรอะ แล้วเราต้องไปไหนอะ แล้วเราจะไปร้านไหนอะ
ทุกคน เนี่ยในร้านมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ร้านในเนี้ยเหรอ
ใช่
อาจจะไม่เยอะก็ได้
เดี๋ยวเราไป หา
เสียงปั่นน้ำดังมาก ตอนนี้เราอยู่ในร้านที่ชื่อว่าร้านโทน โทนอะไร
cafe
โทนคาเฟ่นะคะ เป็นร้านชื่อมีชื่อเสียงในจังหวัดอุทัยธานี แล้วเราก็อยู่ใกล้เคาน์เตอร์กาแฟมากเลย ตอน นี่ไง ชื่อร้าน และนี่ก็คือคุณเบนจี้ ผู้พาเรามา <laughs> แล้วก็ร้านอยู่ติดกับร้านบัน ใช่ปะร้านอันนั้นชื่อร้านบัน บูบันจึ้งเราสามารถสั่งขนมปังบูบันได้ด้วย <laughs> อันนี้นะคะคือเมนูที่เราสั่งมาที่สั่งมาก็เพราะว่ามันแปลกค่ะ เป็นเมนูกาแฟอีกแล้ว เป็นกาแฟชาโคแล้วก็มีสาหร่ายด้วย แล้วก็
E K A
อี เค เอ เออ
ถ่ายไปก็ได้
เมนูนี้
ถ่ายรูปนิ่งไป
อันนี้คือเมนูนี้นะครับ น่าจะถ่ายรูปไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็เขาบอกว่าเวลาจะดื่มอ่ะให้อาสาหร่ายคนแล้วก็ดื่มได้เลย แล้วแกแกคิดดูดิว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่บอกอ่ะถ้าพี่คนที่เขาเอามาเสิร์ฟไม่บอกเราอ่ะฉันก็อาจจะแบบว่าเทอันนี้ลงในน้ำแข็งอันนี้ <laughs> มันจะฮามากอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือขนมปัง homemade จากร้านบูบันใช่ไหมครับ
ใช่
เออซึ่งคุณเบนจี้บอกว่ามันอร่อยเราก็เลยฉีกออกมาเดี๋ยวเราจะลองชิมดูอืมอืมอืมอร่อยจริงแหละอืม
มันเป็นยังไงอะรสชาติ
มันนุ่มอืมมันก็อร่อยดีมันนุ่มๆเออมันเป็นแบบอันนี้มันเป็นรส original ไง
เนยเนยนม
อร่อยไหม ใช่เป็นแบบเนยนม
อืมมันขนมปังมันแบบ
แต่มันนุ่มไง
มันไม่เหมือนขนมปังกะโหลกธรรมดา
<laughs> มันนุ่มมันเหมือนปังขนมปังกระโหลกแหละอ๋อนี่ไงแต่ข้างในมันมีอันนี้ด้วยมีแบบ
ก็อันนี้รส
เหมือนเนยเหมือนนมอืม
เนยนมไง เนยนมอันนี้ช็อก
เนี่ยมันมีข้างในมันแบบทาข้างในไว้
อ๋อรู้แล้ว ถ้าเราสั่งไส้สตรอเบอรี่แป้งมันจะเป็นสีแดง
ข้างใน อืมแล้วข้างในก็เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่
อืม
มันจะเป็นหลากสี
แล้วถ้า charcoal อ่ะ
charcoal ก็จะสีดำไง
แล้วข้างในเป็นอะไร
ข้างในไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แต่อันนี้คือเนยนมอร่อยครับอร่อยอย่างที่เขารีวิวไว้คือจำไม่ได้ว่าสาหร่ายอันเนี้ยคือเขาให้เอาคนหรือเปล่าแต่เราก็จะคนไปเลยแล้วกันเนาะจึง
อันจะเป็นตัวร้านจะเป็นตัวคั่วกลาง
จึงจึงจึง สรุปว่าคนทำไมวะ
ตัวนี้เป็นไทยโรเปีย
กินดีกว่าอุ้ยแกแล้ว charcoal มันก็มาติดกับสาหร่าย
แต่อันนี้ก็จะเป็นใช่ครับแต่อันนี้จะเพิ่มยี่สิบบาท
หรือเขาให้เอาสาหร่ายใส่ลงไป
ไม่หวานใช่ไหมครับ
ในอันนี้แล้วกินวะ
แล้วก็กินกินได้ละมั้ง
กินไปแล้วไงสาหร่ายอ่ะสาหร่ายเค็มเชียว
ไม่หมายถึงว่ากินไอ้เนี่ย
กินอันเนี้ยเหรอ
เออกินอันเนี้ยได้สักที
ไม่แล้วเราต้องกินสาหร่ายให้หมดก่อนดิเราคนไปแล้วเราไม่รู้จะไปวางไว้ไหน
ฝากน้องไว้ด้วย
อืมมันขมมากเลย
น้ำหน่อย
มันขมอ่ะ
ขนมปังสั่งกับน้องเลยนะ
ใส่แม่งไปเลยแล้วกัน
เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นอารมณ์ที่แบบเหมือนกินกรึบเดียวอะแล้วต่อด้วยสาหร่ายกรอบๆทีหลัง
เอาเหรอ
ที่เราบอกว่าคนแล้วก็กินไปเลยอะแต่เธอก็ไม่กินสักที
ไม่ทันแล้ว กินแล้วนะ เออกินละกินละกินจริงๆละอืมได้อยู่ขมอยู่ เออ ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน คือมันก็คือกาแฟขมๆที่ใส่ charcoal เนี่ยแหละ เออ แต่ได้อยู่นะ มีสาหร่ายทำไมวะ หรือว่าถ้ากินแล้วก็ตามด้วยสาหร่าย แล้วมันจะเป็นรสยังไงอะ
ใช่
อ้าว สาหร่ายลงไปแล้ว
แกเราบอกเธอแล้ว
เดี๋ยวลองใหม่ คืออันนี้ดิฉันหั่น หั่นเจ้าชิ้นเนี้ยค่ะ แล้วนมปิ้นออกมาทางนี้เลย อันนั้นคืออะไร มันไม่ใช่นม มันคืออะไร
มันเหมือนไอติมวานิลาที่ละลายหน่อยๆอะรสชาติ
<laughs> มันคือไอติมวานิลา มันคืออะไรอะ
ไม่ใช่หรอกมันเป็นครีมครีมอะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง เออ น่าจะเป็นไส้ครีม แต่ว่าหั่นไม่ขาด ตอนนี้ก็คือยังหั่นไม่ขาด แต่ไส้ทะลักออกไปฝั่งนู้นแล้ว
ครีมครีมนมนม
<laughs> กินดีกว่า ก็คือยังหาวิธีกินไม่ได้ คือมันสามารถที่จะตักครีมมากินได้นะ แต่ไม่รู้จะตัดยังไงให้อีทั้งชิ้นเนี่ย <laughs> มันขาดออกจากกันแล้วกินได้ง่ายๆ ร้านโทนอุทัยนะคะ เมื่อสักครู่เราเข้าไปในร้านโทนอุทัยมา ร้านก็จะเป็นแบบเรือนไม้แบบนี้ แต่ข้างในก็ตกแต่งสไตล์แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ มันก็กึ่ง loft เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นมินิมอล อืม เมื่อกี้เรานั่งกิน blue bun ในร้านโทน คาเฟ่นะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาสั่ง นะคะ มาสั่งเพิ่ม เพราะว่าเราอยากลองรสสตรอเบอรี่กับ charcoal นี่ร้านเขาอยู่ใกล้กันแบบนี้ เราก็เลยสั่งเพิ่มเป็นสตรอเบอรี่กับ charcoal ไปด้วย เดี๋ยวให้ดูว่าเมนูเขามีอะไรบ้าง นี่เป็นขนมปังแบบ original มีสี่รส อันนี้ไม่ได้กิน แต่เมื่อกี้สั่งอันนี้คืออร่อยมาก นมเยิ้มมาก มันคือ ไวท์มอ อ๋อ ตัว crunchy ก็กรุบกรุบ แล้วก็ขนมปัง charcoal ก็นิ่มอร่อยมากๆค่ะ แต่ว่าทานยากไปหน่อย เนื่องจากมันเยอะมาก แนะนำให้สั่งกลับบ้าน เดี๋ยวให้ดูร้านแบบ องค์รวมทั้งหมด เพราะว่าเขาจะแต่งสไตล์อเมริกัน แป๊บหนึ่ง ตึ้ง รอขนมปังแป๊บหนึ่ง อันนี้ป้ายโปรโมทร้าน และอันนี้คือร้านแบบองค์รวมนะครับ เป็น